ทำไมลุงสายป่าถึงปะทะจันทร์ส่องหล้ามาจากการถอดรหัสของคุณทักษิณชินวัตรตอนที่ไปโคราชให้สัมภาษณ์เยอะมากนะ
นี่ ไปพิธีงานเผาศพของลุงป๊อก
ครับ ลุงป๊อกลุงป๊อก
ลุงป๊อกคนขับรถประจำตัวคู่กายของคุณทักษิณแล้วส่งสัญญาณเมื่อนักข่าวถามเรื่องนี้ครับ
อันแรกเลยสัญญาแรกนะผมแก่แล้ว มีหน้าที่แค่ให้คำปรึกษาน้องๆนะคนในแวดวงรู้ดีว่าสี่สิบสวใครเป็นใครเป็นคนของใคร
อืม เออ แปลความว่า
เปิดศึกไหมเปิดศึกไหมแบบนี้เปิดหน้าไหมหรือว่าไม่ใช่
แค่ส่งสัญญาณออกไปเขารู้กันนะในบริบททางการเมืองว่าใครเป็นใครใครอยู่เบื้องหลัง
แต่หลัง แต่หลังจากนั้นนายอดีตนายกทักษิณก็บอกว่าต่างคนต่างอยู่นะแก่ๆกันแล้วนะ
เออแก่ๆกันแล้ว
มันมีได้สองอย่างก็คือเปิดหน้าชกไหมหรือสองคือ
อ่า
แล้วต่อกันไหม
อ่า
แก่กันแล้วแล้วต่อกันไหมอาจจะนิ่งลงกว่าเดิมไหมแก่ๆกันแล้วนะนะ
ใช่ มานะสัญญาณต่อมานักข่าวถามว่า
ไม่มีทางล้ม
เป็นห่วงนายกเศรษฐาไหม
ไม่มีทางล้มนายกเศรษฐาได้อยากให้นายกนิดเขานายกเศรษฐาแหละ
เออ อ่า
ชื่อนิดอยู่นานที่สุดเออมั่นใจอันนี้พยายามบอกว่า
แปลความว่ามั่นใจคุมเกมได้
มั่นใจคุมเกมได้ เออ
เอาอยู่ไม่มีปัญหาหรอก
ครับ
นี่แปลความจากกรณีของคุณทักษิณ
คำถาม
แต่สัญญาณที่บอกว่าแก่กันแล้วเนี่ยต่างคนต่างอยู่เนี่ยคุณทักษิณหมายถึงใคร
หมายถึงใครก่อนที่จะ เฉลยว่าหมายถึงใคร
เออ
ไปฟังย้อนไปฟังเรื่องของต่างคนต่างอยู่จากปากของคุณทักษิณชินวัตรครับ
โอ้ ผมจะไม่มีสิทธิ์อะไร ผมเนี่ยวันนี้ก็เป็นคนแก่คนหนึ่งก็ให้คำปรึกษารุ่นน้องๆให้ขึ้นช่วยกันให้บ้านเมืองเจริญดีกว่าก็คงไม่มีน้ำยาอะไรหรอกผมส่วนใหญ่ผมว่าสังคมการเมืองเขารู้ว่า ใครเป็นคนของใครยังไงเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดา นะครับมันมันมีอย่างนี้มานานละมีช้านานละ นะฮะ
เป้าหมายคือล้มคุณเศรษฐา
มันคงไม่ถึงขนาดล้มได้หรอกครับแต่มันอาจจะเป็นการสร้างความ วุ่นวายทำให้บ้านเมือง ชะงักชะงันบ้างเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าจะจะเล่นงานผมเหรอโอ้ยผมไม่มีอะไรให้เล่นแล้วแก่แล้ว นะต่างคนต่างอยู่เถอะ
ต่างคนต่างอยู่แล้วก็รู้ด้วยเวลาสังคมไทยเวลาใครออกมาเคลื่อนไหวเนี่ยรู้เลยว่าใครเบื้องหลัง
ครับ
เมื่อคุณทักษิณยังพูดเลยว่าใครออกมาเคลื่อนไหวยังไงเนี่ยก็รู้หมดว่าเกี่ยวโยงกับใครแล้วไปดูสิฮะแล้วสี่สิบสวเนี่ยเป็นคนของใคร
รู้กันหมด อืม เออ
อันแรกเลยในสี่สิบสวเราแบ่งเป็น สามสี่ กลุ่มกลุ่มแรกเลย
กลุ่มแรก
ย้อนไปดูตอนโหวตนายกยี่สิบสองสิงหา
นี่
ว่าในสี่สวใครไม่โหวตบ้างไม่โหวตนายกเศรษฐาบ้าง
กลุ่มที่ไม่โหวตเห็นชอบคุณเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีตอนนั้นหนึ่ง ท่านปลัดกระทรวงท่องเที่ยวเก่า
เออ
ท่านเจเด็ดอินสว่าง
ครับ
ท่านผู้ว่าพิจิตรเก่าท่านถวิลเปลี่ยนศรี
เออ
พลเรือเอกพจุลตามประทีป
อ่า
สมชายแสวงการและประพันธ์คูณมี
อ่าไอ้นี่ที่อยู่ในสี่สิบนะ
สี่สิบกลุ่มนี้
อ่ากลุ่มงดออกเสียงโอ้เพียบเหมือนกันนะ
งดออกเสียงดูนะพลตำรวจเอกชัชวาลสุขสมจิต
เออ
นี่ คุณถนัดมานพันนิยม
เออ
พลเอกบุญสร้างเนียมประดิษฐ์พลตำรวจโทสานิตมหถาวร
ครับ ครับ
และหม่อมหลวงสกุลมาลากุลครับ
ยังมีอีกไหมวะฟังเยอะ
นี่ฝั่งงดออกเสียง
นี่ยังมีอีกนี่ยังมี
คุณขวัญชาติวงศ์สุปรานันท์
ไอ้นี่ ไอ้นี่เห็นชอบใช่ไหม
คุณจิรชัยมูลทองโล่ย
โอ้นี่เยอะ
คุณชวีวันเกษตรสุนทรคุณเพิ่มพงษ์ชวลิตคุณจรุรงค์เสริมสุขพลเอกชูศักดิ์เมฆสุวรรณว่าที่ร้อยตรีเชิดศักดิ์จำปาเทศ
โอ้นี่ อันนี้เยอะเยอะ
อันนี้กลุ่มเห็นชอบคุณเศรษฐาเป็น
ไม่ไม่อันนี้ก็เห็นชอบครับตั้งแต่นี้เห็นชอบหมดเลยเห็นชอบเยอะมากเลย
อ่า อ่า ใช่
แสดงว่าในสี่สิบสวเนี่ย
ผสมผสานกันครับ
ผสมผสานกันนะครับ
มีทั้งไม่เห็นด้วยมีทั้งงดออกเสียงมีทั้งกลุ่มเห็นชอบ
อ่ะไปแบ่งกลุ่มมาสามกลุ่มคราวนี้เชื่อมโยงแล้วจากสิ่งเชื่อมโยงแล้วมีอยู่สามกลุ่มถ้าแยกแล้วว่าในสี่สวนั้นมาจากกลุ่มไหนบ้างกลุ่มแรกเลยเขาเรียกกลุ่มที่อาจจะไม่ชอบคุณทักษิณมาตั้งแต่ดั้งเดิมเขาเรียกกลุ่มรู้ทันทักษิณ
โอ้ โอ้ กลุ่มนี้แน่นอนครับรู้ทันทักษิณกลุ่มใหญ่ที่สุดและเข้มแข็งที่สุดและยืนยันในหลักการนี้อย่างแน่วแน่
เช่นอาทิอาทิอาทิเช่นนะคุณสมชายแสวงการถวิลเปลี่ยนศรีพลเดชปิ่นประทีป
อ่า
พลเรือเอกประจุนตามประทีปประพันธ์คุณมีพลเดชไอ้เนี่ยนะ
พลเดชปิ่นประทีปและอาจารย์สังสิทธิ์พิริยะลังสรรค์ครับ
อ่า อ่านี่นะ
กลุ่มที่สอง เป็นกลุ่มอมาตยาธิปไตย
ครับ
ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มข้าราชการ
ครับ
ทั้งพลเรือน ทั้งทหาร
และไม่โหวตตอนนั้นคือไม่ไม่โหวตนายกเศรษฐาด้วยนะ
อ่า
แต่ถ้าดูนี้นะก็บอกว่าไม่มีนัยยะที่เกี่ยวประเด็นของอำนาจเก่าที่ต้องการหักดิวเท่าไหร่
อ่า
ที่ไม่ใช่แบบ มาลงชื่อเพื่อที่จะไม่เห็นด้วยเรื่องความมั่นคงอะไรนะไม่ค่อยโยงไม่ถึง
อ่ะต่อมากลุ่มที่มีเจตนารมณ์ปราบโกงครับ
ครับ
กลุ่มนี้ มีหลายคนทีเดียวคุณธานีอ่อนละเอียดคุณวิวัฒน์แสงสุริยฉัตรหม่อมหลวงสกุลมารากุลเลิศฤทธิ์เวชสรร
ครับ ครับ
วรารัตน์อติแพทย์และพล
เออ
ตำรวจโทตรีทศรณฤทธิ์วิชัย
เขาบอกว่าในกลุ่มของกรรมาธิการเนี่ย
อันนี้กลุ่มกรรมาธิการปราบโกง
กรรมาธิการเนี่ยผู้ที่ประสานเนี่ยต้องบิ๊กปุ้ม
ฮะ
บิ๊กปุ้มฮะ
พลเรือเอกสิทธิสวัสดิ์วงสุวรรณครับ
คือส่วนใหญ่แล้วก็อยู่ในเครือข่ายของบิ๊กปุ้มเป็นส่วนใหญ่
อืม
นะนี่น้อง
นี่กลุ่มกลุ่มนี้
น้องชายลุงป้อมนะ
นอกจากนี้ยังมีกรรมาธิการในกลุ่มอื่นๆเช่นกลุ่มกรรมาธิการศาสนาวัฒนธรรม
ครับ โอ้ดีเยอะ
กลุ่มศิลปะนะครับทั้งหมดเนี่ยกลุ่มเนี้ย กลุ่มคุณมหันนบเออ
มีหมายเหตุที่น่าสนใจอยู่นี่เบล
แปลกมาก อืม
มีบิ๊กทหารที่ปรากฏชื่อในสิบสวมีแค่สองคน
อืม
ก็คือพลเอกบุญสร้างเนียมบัณฑิตนะอดีตผบสสเตรียมหก
ครับ อ่า อ่า
เพื่อนลุงป้อม
บุญสร้างเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าคนเรียนเก่งมากคนสุพรรณบุรีครับ
อ่า
อ่า
และยังมีพลเอกเทพพงศ์ทิพยจันทร์เนี่ย ปลัดกลาโหม
เทพพงศ์ทิพยจันทร์ครับ
เตรียมเตรียมสิบแปดเหรอ
ใช่
น้องรักลุงป้อมเหรอ
ใช่
มีสองคนนี้น่าสังเกต นี่ไงเลยเป็นที่มาที่ถูกตั้งคำถามว่าเออแล้วเกี่ยวกับบ้านป่าไหมส่งสัญญาณถึงบ้านป่าเมื่อคนบ้านป่ารับลูกไม่รับลูกลุงป้อมเนี่ยไม่ได้เป็นรัฐมนตรีลุงป๊อตเนี่ยนะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากร
<laughs> เออ
ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ย
เออ
ออกไปคอรมอเนี่ย
นักข่าวถามสิ
นักข่าวต้องถามทีว่ามีลุงป้อมเกี่ยวโยงลุงป้อมไหมสี่สิบสวเพราะรายชื่อส่วนใหญ่แล้วเนี่ย
อ่า
มันมันเชื่อมเชื่อมลุงป้อมบ้านป่านั่นเลย
เออลุงป๊อดว่าไง
ไปไปฟังไหม
อ่า
คำถามและคำตอบจากลุงป๊อตนะฮะ
ทราบไหมคะตรงนี้ว่าท่านพลเอกประวิตรโดนกล่าวหาว่าอยู่เบื้องหลังตรงนี้อยากให้ท่านช่วยแก้ข้อกล่าวหานี้นิดหนึ่งอะค่ะว่าเพราะส่วนใหญ่แล้วก็เป็นสวทหารที่อยู่กับพลเอกประวิตรหมดเลยอะค่ะ
ผมว่าต้องถามสวมากกว่ามั้ง
อืมแต่แต่สังคมเขาเขามองไปแล้วว่าเป็นมาจากท่าน พลเอกประวิตรอะค่ะตรงนี้
ไม่ไม่ทราบ
ท่านพัชรวาทคะตอนนี้ท่านพลเอกประวิตรยังติดต่อสว
ลุงป๊อตใช้วิธีกลยุทธ์การศึกง่ายนิดเดียวครับสงบสยบความเคลื่อนไหว
และแน่นอนครับพี่โอครับก็คือถามฝั่งเกี่ยวพลังประชารัฐแล้วใช่ไหม
อ่า
ต้องถามฝั่งรัฐบาล โดยเฉพาะสองท่านนะผู้จัดการรัฐบาลเนี่ย
อ๋อภูมิ
หนึ่งคือ รองภูมิธรรมนะฮะเวชยชัยอันที่สองคือนายกรัฐมนตรี
เออ เออ
ต้องถามดิเรื่องใหญ่ขนาดนี้ไม่ถามสองคนนี้ไม่ได้และก็มีคำตอบจากท่านรองภูมิธรรมและนายกเศรษฐาทวีสินครับ
ก็คุณคุณจินตนาการมาตลอดแต่ว่าไอ้นั้นเป็นอย่างนั้นนี้ไม่มีอะไรแน่นอน อ้าวคุณผมเห็นมาในความเป็นจริงอ่ะคนนี้บอกว่าอยู่กับตรงนี้ถึงเวลาก็คัดค้านตรงนี้ก็ได้คนนี้ไม่ได้อยู่กับตรงนั้นถึงเวลาก็ยกให้ก็ได้มันเป็นไปได้เยอะคิดบวกก็ได้คิดลบก็ได้อย่าไปคิดเยอะเลยผมว่าเอาความเป็นจริงถ้าเขายืนยันบอกว่าเขามาจากคนนี้แหละยังไงก็ตามฉันก็จะทำตรงนี้เอออันนั้นค่อยว่ากัน
เรื่องแรกเลยแล้วกันนะครับผมผมก็ได้อ่านข่าวมานะครับว่ามีการพาดพิงกันไปแต่ผมว่าเรื่องนี้อย่าไปพาดพิงถึงท่านดีกว่า นะครับเพราะว่า พรรค พลังประชารัฐเองก็ร่วมอยู่กับรัฐบาลเราอยู่แล้ว นะครับผมเองผมก็ทำงานร่วมกับท่าน พัชรวาทได้ โอเคไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน นะครับผมว่าอย่าไปอย่าไปกล่าวโทษท่านโดยไม่มีหลักฐานอะไรอย่างนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าตอนนี้มันเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วนะครับเรื่องอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญแล้วครับทางผมก็มีหน้าที่ที่จะต้องรวบรวมข้อมูลแล้วก็ชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูญภายในสิบห้าวันต่างคนก็มีหน้าที่ต้องทำงานกันไปนะครับ
ให้สัมภาษณ์ในทิศทางที่สอดคล้องกัน
นี่ ชัดเจน ทั้งผู้จัดการรัฐบาล <laughs> ทั้งนายกรัฐมนตรี
ครับ
ไม่เล่นลูกบอลนี้นั่นแสดงว่าเกมว่าด้วยเรื่องของการเคลื่อนภูเขายังเคลื่อนไม่ได้ที่เคลื่อนไม่ได้ตัวหนึ่งนะ
เออ ก็
คือเรื่องหนึ่งที่นายกพลิกจากตั้งรับมาเป็นลุกนี่แหละ
ก็คือ
ลุกจากวิษณุเครืองามนี่แหละ
ตั้งมาเป็นที่ปรึกษาของสำนักเลขารัฐมนตรีใช่ไหม
เออ เออไปขอคำปรึกษาตอนในการทำคำชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูญ
เออนี่ ครับ
แล้วไม่พอเขาว่าจะตั้งเป็นที่ปรึกษาหรอ
ต้องบอกว่าท่านวิษณุเครืองามเนี่ยอยู่กับเก้านายก
อ๋อ
เก้านายก ถ้ามาถึงถึงตอนนี้นะถ้าถึงนายกเศรษฐาด้วยเนี่ยนับว่าเก้านายกนะ
อ่ะ อ่ะ
สิบสามรัฐบาลเพราะบางนายกเนี่ยอยู่เบิ้ลสองรัฐบาลเช่นรัฐบาลอนันต์ปัญญารชุนรัฐบาลทักษิณชินวัตรรัฐบาลชวนหลีกภัยรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชานี่เบิ้ลสองสองไงเพราะนั้นอยู่เก้านายกนะถึงถึงรัฐบาลเศรษฐานะเก้านายกสิบสามรัฐบาล
โอ้โห อืม
แล้วงานทางการเมืองครับอาจารย์
ไม่มีไม่มีอะไรทำ
ว่า หรือว่าจบแล้วหรือว่า
จบแล้วแต่ผมก็คิดอย่างนี้เมื่อปีสี่เก้านะ แล้วอีกแปดปีต่อมาก็มีเหตุได้กลับมาอีกแต่คราวนี้หวังว่าไม่มีเหตุแล้วเพราะว่ามันมีปัญหาสุขภาพแทรกเข้ามาด้วย
อ๋อปิดประตูการเมืองได้เลยใช่ไหมอาจารย์
ใครมาชวนที่ไหนผมเปิดพุงให้ดูทุกที
ถ้าฝีมือไม่สุดยอดนะ อยู่ไม่ได้ครับ
ครับ
ประเด็นคือหลังจากที่ดึงคุณวิษณุมาเป็นที่ปรึกษามาให้คำแนะนำความเชื่อมั่นในตัวนายกรัฐมนตรีดีขึ้นไหม
ถือว่ามีเนติบริกร
เอ
ข้างกายนะ
อ ใช่ผมว่ากระเตื้องขึ้นทันทีเลย
เออ คำถามถ้ามีการคว่ำนายกเศรษฐาสำเร็จเนี่ย
อ่า
เพราะเขาคิดกันมากว่าเกี่ยวโยงคนนู้นคนนี้แหละใครได้ประโยชน์ถามง่ายๆเลยนะ
เออ
เวลาเขามองว่า ใครอยู่เบื้องหลังยังไงเนี่ยให้ไปดูที่ว่าถ้าคว่ำนายกเศรษฐาได้เนี่ยใครได้ประโยชน์จริงๆ
เอางี้นะทางนี้บอกว่ายังไม่พร้อมเพื่อไทย
เพื่อไทยไหม ผมไม่พร้อมนะทั้งคู่ไม่พร้อมนะ
อุ๊งอิ๊งแพทองธารไม่พร้อม
อืม
อาจารย์ชัยเกษมนิติสิริ
ไม่พร้อม
สุขภาพก็ไม่ค่อยดี
ไม่พร้อมไม่พร้อม
อ่ะ
อุ๊งอิ๊งยังไม่ถึงเวลา
ยังไม่ถึงเวลา
คอยสู้ตอนเลือกตั้งกับก้าวไกลดีกว่า
ใช่มะม่วงมันต้องรอให้สุกพอดีสุกโดยการบ่มเนี่ยมันไม่หวานครับ
ไม่หวานใช่
ต่อมาภูมิใจไทย
พร้อมพร้อม
โอ้โห
อนุทินพร้อมฮะ
ถ้าเป็นนายกขึ้นไปภูมิใจไทยเป็นอีกแบบครับพลิกอีกแบบหนึ่ง
อ่ะ
ลุงป้อม
พร้อม ลุงป้อมพร้อม
โอ้ใจบันดาลแรงแน่นอนเลยครับ
ลุงป้อมพร้อมถึงแม้ว่าแต่ใครจะถามเรื่องสุขภาพแต่พร้อมใจบันดาลแรงแน่นอนพร้อม
พร้อม เห็นชัดเลย
รวมไทยสร้างชาติคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคพร้อมไหม
โอ้นี่พร้อม
พร้อม
พร้อมทันทีเลยเพราะอย่าลืมว่าต้องการสลัด ตัวหนึ่งครับ credibility ลุงตู่ที่คุ้มครองตัวรวมไทยสร้างชาติอยู่
โอ้แต่ต้องบอกว่ารวมไทยสร้างชาติยังไงแล้วแต่แต่ภาพยังมีลุงตู่นะ
อ่า
สำรวจของไอ้ไอ้สถาบันปกเกล้าเนี่ย
ใช่
ลุงตู่ถามว่าแล้วถ้าพร้อมเนี่ยเวลาบอกพร้อมเนี่ยไม่ใช่พร้อมอย่างเดียวต้องดูด้วยว่าคะแนนเสียงมีพรรคสนับสนุนไหม
เออ
เพราะต้องไปดูโครงสร้างดิฮะเฉพาะในพรรคร่วมรัฐบาลรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยสามหนึ่งห้าเสียงเนี่ย
ดูนะ ถ้าภูมิขึ้นต้องได้รับการสนับสนุนจากเพื่อไทย
เออ จากเพื่อไทยแน่นอนครับคือถ้าอยากถ้าคุณอนุทินอยากเป็นนายกเนี่ยต้องรับการสนับสนุนจากเพื่อไทย
อืม เห็นไหมล่ะ
ลุงป้อมอยากเป็นนายกเนี่ยต้องสนับสนุนจากเพื่อไทย
ต้องสนับสนุนจากเพื่อไทยถ้าไม่ได้เพื่อไทยไม่มีทางครับเอาดูเจ็ดสิบเอ็ด สี่สิบสามสิบหก
ไม่ได้ไม่ได้
สิบไม่เหลือครับระดับร้อยกว่าเท่านั้นเอง
รวมไทยสร้างชาติล่ะก็ไม่ได้
รวมไทยสร้างชาติถ้า ขาดการสนับสนุนจากเพื่อไทยจบเกมครับ
เออ
เห็นไหมล่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นบริบทที่บอกว่าใครได้ไม่ได้เนี่ยให้ดูกันตรงนี้แต่ถามว่ามีความหวังไหม
มี
โอ้โห
มีที่เผื่อเผื่อตัวแปรอยู่ตรงนี้ไง
ใช่แพ้แตก
ก้าวเผื่อก้าวไกลแพแตกเนี่ยนะแล้วต่างคนต่างตกปลาในบ่อเพื่อนกันนะไอ้นั้นอีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งนะ
พลึบเลย พลึบเลย อ่า
นี่คือว่าใครได้ใครเสียในเกมของ สี่สิบ สวเพราะฉะนั้นต้องดูกันต่อไปว่าหลังจากนี้นายกพลิกเกมจากตั้งรับมาเป็นลุกใช้บริการของนักกฎหมายมือดีอย่างรองวิษณุอดีตรองรองนายกรัฐมนตรีวิษณุเครืองามนั้นเกมข้างหน้าจะเป็นยังไงต่อนะครับ